อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยเปิ้นจะ เป็นพระพุทธเจ้าได้เนี่ยก็จะต้องสั่งสมบารมีมานักอย่างสมมติว่าชาตินี้เฮาบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องของปาณาติบาตเฮาต้องฆ่าอยู่แต่ก็ขอให้โยมไปสั่งสมเรื่องของอทินนาทานาบ่ลักของเปิ้นบ่จุเปิ้นบ่เล่นจู้บ่กินเหล้า
ครับ ครับ อืม ก็ยังมีเห็น
อย่างน้อยก็มีสี่ข้อ
สี่ข้อแล้วเหรอครับเนาะครับ
เออเหลือแหมตึงสี่ข้อก่อนข้อนี้ก็ถือว่าชาตินี้เฮาบ่ได้ปั้มเปงก็อธิษฐานไว้ว่าชาติต่อไปชาติหน้าก็จะปั้มเปงบารมีเกี่ยวกับเรื่องของปาณาติบาตเนี่ยดังนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราสมาทานศีลนะมายังพันเตวิสุงวิสุงเนี่ยเป็นแผนกแผนก
ครับ ครับ อืม
อ่าข้อใดข้อหนึ่งสมมติว่าข้อที่หนึ่งมันขาดไปเราก็ยังเหลือแหมสี่ข้ออ่าพยายามรักษาสี่ข้อนี้ให้มันดีเข้าไว้
ครับ อืม ครับ
และแหมข้อหนึ่งนี่ก็เอา เมื่อเฮาพร้อม
ครับ
เฮาก็ยังบ่ต้องเตื้อเมื่อเฮาพร้อมเมื่อืใด
อ ม
เฮาก็ก้อยบำเพ็ญบารมีเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไป
ครับผมสาธุครับ
นี่ฮะ
ครับท่านผู้ชมครับ เชื่อว่าท่านผู้ชมที่ประกอบอาชีพเหล่านี้อยู่ก็คงจะ ยินแล้วก็คงจะสบายใจขึ้นนะครับ แล้วก็คงจะได้แนวทางวิธีในการที่จะเอาไปประพฤติปฏิบัติเกี่ยวกับอาชีพของท่านนะครับเนาะ บันนักกันน้อยเลยในวันนี้นะครับ โอกาสนี้ สุดท้ายก็อยากจะให้พระอาจารย์ได้ให้ข้อคิดแนวทางแนวธรรมให้กับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
เจริญปอนญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้อาตมาก็อยากจะให้ข้อคิดญาติโยมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ ถ้าหากว่าใจของเฮาเป็นบุญเฮาทำอะไรอย่างก็คือบุญถ้าหากว่าใจของเฮาเป็นบาปทำอะไรอย่างก็เป็นบาปโบราณเปิ้นจึงบอกว่าใจใสเป็นบุญใจคุณเป็นบาปคือโยมรักษาใจไว้โยมก็จะมีความสุขกับการประกอบสัมมาอาชีพและอาชีพที่โยมทำบอกว่าจะเป็นอาชีพอะไรอย่างก็ตามเถอะที่เฮาคิดว่าเฮาทำดีเฮาทำถูกต้องแล้วนั่นแหละเป็นสิ่งที่งดงามและสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติได้นอกจากนั้นแล้วก็ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็ควรที่จะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิภาวนาเป็นการเพิ่มเติมบุญบารมีแห่งอย่างหนึ่งแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมหลายคนหลายท่านที่มาร่วมงานกฐินทานของธรรมสถานม่อนพญานาคราชและวัดปันเสาที่ผ่านมาก็มีคนมา
ครับแม่นครับ
แล้วก็ได้ปัจจัยมาส่วนหนึ่งก็จะนำมาสร้างอาคารที่พักรับรองพระสงฆ์อาพาธที่วัดปันเสา
ครับ
นอกจากนั้นแล้วก็จะนำปัจจัยแห่งส่วนหนึ่งไปสร้างธรรมศาลาที่ม่อนพญานาคราชตอนนี้ก็ดำเนินการก่อสร้างอยู่แต่ว่าปัจจัยที่มีอยู่นั้นก็ยังบ่เพียงพอ
ครับผม
จะต้องปัจจัยต้องใจปัจจัยแห่งเป็นจำนวนนักญาติโยมท่านใดที่อยากจะร่วมบุญอนุโมทนาบุญกับการสร้างอาคารที่พักรับรองพระสงฆ์อาพาธที่วัดปันเสาซึ่งขณะนี้ก็กำลังขึ้นโครงหลังคาอยู่
ครับ
กำลังขึ้นโครงหลังคาจะต้องมุงหลังคาก็เฉพาะก้ามุงหลังคาก็จะต้องใช้ปัจจัยจำนวน สองแสน กว่าบาทด้วยกัน
โอ้ครับ
อันนี้กระเบื้องบดาย ยังขาดอื่นๆแหม
ครับ
ธรรมศาลาที่ม่อนพญานาคราชก็จะต้องใช้เงินประมาณ สี่ห้า แสนก็ยังขาดแหมจำนวนหนึ่งอยู่ก็เจริญพรบอกเป่าข่าวบุญศรัทธาญาติโยมก็สามารถร่วมอนุโมทนาบุญกับอาตมาภาพได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นทางหน้าโทรทัศน์ในวันนี้แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมขอให้ท่านมีความสุขความเจริญในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่กำลังมาถึงเนี่ย
ครับ
ก็ให้มีความสุขตลอดปีก็ขอเจริญพร
ครับวันนี้ในนามรายการล้านนาธรรมล้านนาไทยกราบไหว้สาขอบพระคุณท่านพระอาจารย์แห่งครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับอย่างที่ท่านได้รับชมไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของสารธรรมความรู้ต่างๆที่ท่านผู้ชมฝากคำถามเข้ามาในรายการของเราแล้วก็ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ได้มาเมตตาตอบให้ก็จะเป็นที่กระจ่างแก่ใจท่านผู้ชมทุกท่านนะครับครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงของการสนทนาปัญหาธรรมะก็คงจะยุติไว้เต้าอี้ก่อนนะครับแต่ว่ารายการเราก็ยังจะมีช่วงต่อไปนะครับนั่นก็คือช่วงการแอววัดก็จะพาท่านผู้ชมไปแอววัดวาอารามต่างๆที่วันนี้เราได้สรรหาวัด ที่มีศิลปะวัฒนธรรมที่งดงามมาถ่ายทอดและก็นำเสนอท่านผู้ชมทางบ้านซึ่งก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงการแอววัดครับวันนี้ผมพาท่านมาอยู่ที่สำนักสงฆ์สหกรณ์หนึ่งนะครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งวัดนี้ก่อนจะถึงม่อนพญานาคราชประมาณสองกิโลนะครับก็จะเห็นอยู่ขวามือเด่นๆอยู่ขึ้นเนินมาก็จะเจอวัดนี้เขาจะมาศึกษาประวัตินะครับซึ่งวัดนี้มีประวัติความเป็นมาที่บ่ประเมินเท่าใดแต่ว่าเขาจะมาศึกษาเรื่องอย่างกันและอู้จากันในเรื่องใดพ่องเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องเพื่อท่านผู้ชมมาติดตามรับชมกับคนเดียวเพราะฉะนั้นแล้วลองไปติดตามรับชมกันเลยละกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ในภายบริเวณพระวิหารของวัดแห่งนี้แล้วนะครับซึ่งก็วันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านหลวงตานะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็รวมถึงอุบาสกอุบาสิกาของวัดที่วันนี้พร้อมใจกันมาร่วมในการที่จะออกรายการกับเราในวันนี้ซึ่งวันนี้ก็จะได้อู้จากันในเรื่องราวของประวัติความเป็นไปเป็นมาของวัดพร้อมกับงานบุญที่จะเกิดขึ้นภายในวัดของเรานะครับกราบนมัสการหลวงตาด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านครับ ครับสวัสดีนะครับวันนี้อยากจะเรียนถามวันนี้พ่ออาจารย์นะครับเนาะ
ครับผม
จะได้มาอู้จากันเกี่ยวกับประวัติของวัดเบื้องต้นประวัติวัดเฮานั้นเป็นมีความเปลี่ยนไปเป็นมาจะได้พ่องครับ
ครับคือ คือวัดวัดสากลนี่นะครับคือ ยังยังขอเนี่ยตังยังวัดอะไรบ่ได้ดีนะครับคือเป็นสำนักสงฆ์อยู่
อ๋อเป็นสำนักสงฆ์อยู่
ครับสำนักสงฆ์อยู่นะครับ
ครับผม
คือวัดสากลนี่นะฮะเป็น เอ่อเป็นสำนักสงฆ์ที่ตั้งอยู่ในโครงการบ้านสหกรณ์สันกำแพง
ครับ
ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริของในหลวงครับผม
อ๋อเป็นเป็นอยู่ในโครงการพระราชดำริ
ครับอยู่ในโครงการครับ
อ๋อซึ่งสร้างมาเมินหรือยังครับ
สร้างเมื่อ สร้างเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
อ๋อเมินเมินมาเหมือนกันนะครับเนาะ
ครับครับครับ
แล้วก็โบราณสถานโบราณวัตถุของวัดนี่มีอย่างห้องครับ
คือ คือโบราณวัตถุก็มีคือความจริงวิหารหลังนี้เป็นวิหารหลังที่สองนะฮะ
อ๋อ
ข้อหลังที่หนึ่งนี่เมื่อวันที่ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นมา
ครับ
ก็เลยพัด วิหารหลังนั้นน่ะลาบพังทลายลาบหมดเลย
บ่เหลือสักอย่างเลยเนาะ
บ่เหลือสักอย่างฮะ
อืม
ก็เลยดำริที่จะสร้างวิหารหลังที่สองนี้ขึ้นมาเมื่อวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
อ๋อ
ครับผม
อ๋อแสดงว่าวิหารหลังนี้เป็นหลังที่สอง
หลังที่สองฮะ
ของการสร้างวัดนี้
ครับผม
นอกเหนือจากวิหารแล้วยังมีอย่างอย่างอื่นครับ
ก็มีมี วัตถุถาวรใน ในในวัดตัวนี้ก็มี มีศาลาอเนกประสงค์ฮะ
ครับ
ครับสร้างเมื่อสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับ
ครับ
โอ้แสดงว่าก็เมินมาพอสมควรนะครับเนาะแล้วก็วัดแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับ
ครับ ครับ สิบไร่สามงานสามสิบสองตารางวา
โอ้ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้โบราณสถานโบราณวัตถุที่สำคัญหลักๆก็คือวิหารแห่งนี้นะครับเนาะ
ครับวิหารนั่นนี่
อันก็แสดงว่ายังขาดเหลือแห่งหลายประการด้วยกันที่ยังไม่ได้ก่อสร้าง
ครับ ครับยังอยู่ครับยังหลายอย่างนะ
อ๋อแล้วก็พระพุทธรูปตั้งหลังนี้เป็นพระพุทธรูปผมเห็นพุทธลักษณะที่งดงามอันนี้เป็นตอง
ครับเป็นเป็นเป็นทองเหลืองฮะ
มาจากองค์มาจากวิหารหลังเก่า
ครับคือมีมีเจ้าศรัทธาเนาะ
ครับ
สร้างถวาย
อ๋อแล้วพระพุทธรูปที่อยู่วิหารหลังเก่าแล้วครับคือ
หลังเก่า
องค์นี้
บ่ใช่องค์นี้ฮะแต่เป็นองค์เป็นเป็นหินพระรูปหินปูนนะฮะเอาไว้ที่อัศลาในประสงค์
อ๋อ อ๋อครับแล้วก็ศรัทธาที่อุป
ปูนปั้น
อุปถัมภ์วัดเฮานี่มีหลายก็ครับ
เขามีหลายครับมี เอ่อมีทั้งหมดเนาะเมื่อสร้างใหม่มีหกสิบเก้านะฮะหกสิบเก้าครอบครัวเนาะ
ครับ
ใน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 สถาบันสากลหนึ่งนี่นะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็มีประมาณราว ประมาณร้อยห้าสิบนะร้อยห้าสิบครอบครัว ประมาณทั้งหมดเนี่ย
อืม แล้วประเพณีที่สำคัญที่เราทำกันกู้ปีหรือว่ายึดยึดถือปฏิบัติมานี่มีประเพณีอย่างห้องครับของวัด
ก็มีประเพณีประเพณีงานวันยี่เป็งเนาะ
ครับลอยกระทงเนาะ
งานวันยี่เป็งอ่าวันลอยกระทง
ครับ
แล้วก็มีประเพณีสงกรานต์
อ๋อสงกรานต์ที่จะมาถึง
เนาะ จะมาถึงนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ถ้าอู้เรื่องบ้านเราก็มีประเพณีเกี่ยวกับ ที่จะถึงนี่ก็ทำบุญ เข้าใหม่เดือนสี่เป็งนะฮะจะถึงนี่นะ
ครับ ครับ
ที่ประจำอยู่ทำประจำก็มีประเพณีเข้าพรรษา ประเพณีออกพรรษาเนาะ
ครับอ๋ออันนี้ก็ทำมาโดยตลอด
ครับ ครับ ก็ทำมาโดยตลอดนะ
ครับผมทีนี้ก็อยากจะมาขออู้กับอันแม่ชีสักหน่อยนะครับในเรื่องราวของเจ้าว่าวัดเฮายังมีถาวรวัตถุยังถือว่ายังบ่สมบูรณ์แบบเตื้อเพราะฉะนั้นแล้วก็คงจะยังขาดอีกหลายประการที่จะต้องสร้างเพราะฉะนั้นเราอยากจะได้เรียนเชิญแม่ชีได้บอกบุญหรือว่าได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน
ค่ะที่สำสำนักสงฆ์สหกรณ์หนึ่งนี้ก็ ยังขาดแคลนหลายสิ่งหลายอย่างมากค่ะเพราะหนึ่งก็ก็คือกุฏิพระสงฆ์ไม่มีเลยค่ะก็ตอนนี้ก็มีอยู่ที่มีกุฏิของหลวงตาที่เป็นเจ้าสำนักอยู่แล้วก็เป็นศาลาปฏิบัติธรรมที่แม่ชีได้พักอยู่นอกนั้นก็ยังไม่มี กุฏิ ของสงฆ์ยังไม่มีเลยค่ะแล้วงานที่จะขึ้นจะจัดพิธีมีงานอยู่เดือนกุมภาพันธ์นะคะวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้ากุมภาพันธ์จะมีการปฏิบัติธรรมแล้วก็เททองหล่อพระพุทธรูปค่ะหล่อพระพุทธรูปทองเหลืองปางประธานพรหน้าตักกว้างสี่สิบเก้านิ้วในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์แต่ก็ยังไม่มีเจ้าภาพที่เป็นหลักแต่ตอนนี้ก็คือแม่ชีก็บอกบุญทั่วๆไปอะค่ะบอกบุญทั่วๆไปให้มา ร่วมงานเททองในครั้งนี้แล้วก็ปฏิบัติธรรมสามวันนะคะแล้วก็ทีนี้ก็ทางวัด เกี่ยวกับศาลาปฏิบัติธรรม อยากเชิญชวนนะคะว่าถ้าท่านใดที่มีจิตศรัทธา จะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาปฏิบัติธรรมตอนนี้ก็กำลังที่จะขึ้นเสาขึ้นแปลนแต่ว่างบประมาณนั้นก็ยังไม่มีอะค่ะแต่ก็พยายามที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ผู้เฒ่าผู้แก่ได้มีโอกาสได้มาร่วมปฏิบัติธรรมหรือเวลาช่วงเข้าพรรษามันก็จะเป็นหน้าฝนนะคะ แล้วก็ทางคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่มีไม่มีที่ที่จะมานอนวัดหรือมาร่วมปฏิบัติธรรมกับแม่ชีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็อยากเชิญชวนทุกท่านท่านที่มีจิตศรัทธาก็อยากจะมาร่วมทำบุญเททองหล่อพุทธรูปหรือก็มาร่วมสร้างศาลาก็เชิญได้นะคะ
ครับผมก็จะมีช่องทางใดพ่องครับที่จะเข้ามาติดต่อที่วัดหรือว่ามีเบอร์โทรศัพท์อยากจะฝากครับ
มีค่ะ เบอร์โทรโดยตรงของแม่ชีนะคะ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง แปด หก ห้า สี่ สี่ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เรียกว่าเป็นช่องทางที่จะให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมีส่วนร่วมในงานบุญครั้งนี้ตัวนะวัดนี้กำลังเป็นวัดที่ถือว่าอยู่ในขั้นตอนของกำลังเริ่มของการที่จะพัฒนาเข้าสู่วัดที่มีความสมบูรณ์แบบดังนั้นจึงเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ยังขาดถาวรวัตถุอยู่หลายประการด้วยกันก็อยากจะเรียนเชิญบรรดาท่านผู้ชมผู้มีจิตกุศลเจตนาใจบุญใจกุศลทุกท่านได้เข้ามาร่วมทำบุญด้วยกันที่นี่นะครับวันนี้ในนามรายการล้านนาธรรมล้านนาไทยก็กราบไหว้สาขอบพระคุณหลวงตานะครับและก็ขอบคุณพ่อแม่ทุกท่านครับแม่ชีด้วยนะครับ วันนี้อู้จากันได้บัทั่วถึงเพราะว่าเวลาเขามีน้อยเหลือเกินนะครับแต่ว่าท่านก็เดินทางมาได้ครับก่อนจะถึงม่อนพญานาคราชอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ก็จะถึงวัดสหกรณ์หนึ่งที่นี่นะครับครับวันนี้รายการล้านนาธรรมล้านนาไทยก็เวลาหมดหมดเวลาลงแล้วสำหรับท่านไหนต้องการจะติชมรายการของเราก็สามารถที่จะติชมหรือว่าจะสนับสนุนรายการของเราก็ได้ตามที่อยู่ที่เราขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับวันนี้จากกันไปแล้วครับพบปะกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ล้านนาธรรมล้านนาไทย สาธุชนใส่ใจ สดับ สาระน่ารู้พร้อมสับ น้อมรับสายทานศรัทธา